สวัสดีครับทุกคนผมช่างกิจนะครับ วันนี้ช่างกิจจะพาทุกคนมารีวิว เอ็น แม็กซ์ สองพันยี่สิบสาม สีเทาคันนี้นะ คันนี้ช่างกิจขายแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามารีวิวระบบไฟกันนะ คันนี้ส่งให้ลูกค้าจังหวัดภูเก็ตนะครับ ต้องขอขอบคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะ ที่ทำการอุดหนุนช่างกิจนะ ให้ช่างกิจทำการจัดส่งรถให้นะครับ คันนี้ปลายทางจังหวัดภูเก็ตนะครับ ช่างกิจจะพามารีวิวก่อนมารีวิวเนี่ยระบบไฟของเขาสำหรับ เอ็น แม็กซ์ สองพันยี่สิบสาม นะ สวยงามมากนะทุกคน นี่คือทางด้านไฟท้ายของเขานะ คันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะทุกคน ตัว standard ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน กับอีก ห้าร้อย บาทนะ รวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะ ใครที่อยู่ใกล้ๆร้านช่างกิจนะ จ่ายในราคานี้เงินสดรับรถกลับบ้านได้เลยนะครับ แต่ถ้าอยู่ต่างจังหวัดหรือจะให้ช่างกิจทำงานจัดส่งให้ก็จะมีค่าจัดส่งอีกต่างหากนะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวกันว่าตัวหน้าจอและก็ตัวระบบไฟของเขาเป็นยังไงบ้างนะสำหรับ เอ็น แม็กซ์ นะทุกคนสวยงามมากนะคันนี้เดินทางไกลนะทุกคนจังหวัดภูเก็ตนะปลายทางจังหวัดภูเก็ตเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูภาพรวมระบบไฟก่อน ตอนนี้ช่างกิจเปิดไฟฉุกเฉินนะ สัญญาณไฟฉุกเฉินเขาจะมีมาจากโรงงานนะ เราสามารถเปิดได้นะ แต่เราจะไม่สามารถเปิดไฟเลี้ยวได้นะ ถ้าเราเปิดตัวไฟฉุกเฉินนะ เดี๋ยวจะพามาดูเจ้าตัวหน้าจอของเขาก่อน ตัวนี้ช่างกิจต้องบอกว่าเป็นตัว standard จะไม่มีตัวระบบ Y Connect นะอ่าจะไม่มีระบบ Y Connect เดี๋ยวช่างกิจจะพาทุกคนขึ้นก่อนอ่าขึ้นนั่งก่อนขึ้นรถก่อน ถ้าเราขึ้นขับก็จะนั่งอยู่ในลักษณะแบบนี้นะทุกคนตอนนี้ช่างกิจจะพาทุกคนขับรถอีกแล้ว เราเปิดตัวสวิตช์ขึ้นนะปึ๊บ จะเห็นว่าหน้าจอเขาจะมีตำแหน่งบ่งบอกเยอะมากนะทุกคนเยอะมากหลายอย่างมาก เดี๋ยวช่างกิจจะพามาไล่เรียงดู เอาว่าตำแหน่งแต่ละตำแหน่งเนี่ยเขาบ่งบอกอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เรามาเริ่มกัน สัญญาณปกติถ้าเราเปิดตัวสวิตช์หน้าจอขึ้นจะเห็นอะไรบ้าง นี่คือสัญญาณปกติแล้วก็จะมีส่วนที่ดับไปนะ ก็จะเหลือแต่ตำแหน่งที่แบบนี้นะ นี่คือสัญญาณปกตินะ แล้วไฟที่มันดับไปนั้นมันแสดงอะไรบ้างนะ ถ้าวันใดวันหนึ่งมันค้างเนี่ยหมายถึงว่ารถเรามีปัญหานะทุกคน เดี๋ยวช่างกิจจะเปิดให้ดูนะ จะมีสัญญาณกุญแจ เอ บี เอส แล้วก็ตัวระบบดับเครื่องนะ คือ Stop and Start System นั่นเองนะครับ นี่คือตำแหน่งปกตินะ ตัวนี้หน้าจอจะแบ่งออกเป็นสองข้างนะ เดี๋ยวจะอธิบายสองข้างนะครับ ตัวที่กระพริบอยู่นี้ คือบ่งบอกปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงนะ หรือว่ามาตรวัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะ ตำแหน่ง E คือตำแหน่งว่างนะครับ ตำแหน่ง F คือตำแหน่งเต็มนะครับ ตอนนี้ช่างเกียรติเติมให้อยู่ที่ครึ่งลิตรนะทุกคน เพราะว่าไม่สามารถเติมเยอะได้แล้วไปรษณีย์เขาดูดออกเหมือนเดิมนะครับ ด้านขวามือตัวนี้เป็นมาตรวัดความร้อนนะครับ ตำแหน่ง C คือเย็นตำแหน่ง H คือร้อนนะครับตัวนาฬิกาจะอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับตอนนี้เวลา สิบสองจุดสองหก นะครับตัว เอ็น แม็กซ์ จะเป็นเวลาแบบ สิบสอง ชั่วโมงนะตัวนี้ถ้าเขาเคลื่อนไปจนถึง ห้าสิบเก้า แล้วเขาก็จะกลับไปเป็น หนึ่ง นะทุกคนก็คือบ่ายโมงนะจะไม่ใช่ สิบสามนาฬิกา สี่นาฬิกานะครับตัวนี้คือนาฬิกาแบบ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ตัวที่ทุกคนเห็นอยู่นี้เลขศูนย์ตัวใหญ่ตัวนี้คือมาตรวัดความเร็วนะถ้าเราขับไปเนี่ยความเร็วเขาก็จะขยับตามนะนี่คือมาตรวัดความเร็วนะครับส่วน จอด้านล่างตรงนี้จะบ่งบอกข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถนะเดี๋ยวมาดูกันว่า จะมีอะไรบ้างอ่าเดี๋ยวช่างกิจจะพามาไล่เรียงดูว่าจะมีอะไรบ้างนะจอด้านล่างนะครับมาเริ่มกันตั้งแต่ กิโลสะสมอ่าถ้าเป็นกิโลสะสมสังเกตดูว่า ตัวจอเขาจะขึ้นตัวย่อว่า โอ ดี โอ จะเป็นกิโลสะสมถ้าเราวิ่งไปได้หมื่นโลสองหมื่นโลก็จะขึ้นกิโลสะสมตรงนี้นะครับเรากดไปอีก อ่าทริปหนึ่ง เรากดไปอีกทริปหนึ่งก็จะอยู่ในทริปหนึ่งนะกดตรงไหนเดี๋ยวช่างกิจจะให้ทุกคนดูเราต้องกดตรงนี้นะทุกคนบริเวณแฮนด์ด้านซ้ายมือนะจะมีปุ่มเมนูอยู่ตรงนี้นะเราสามารถกดกดแบบนี้นะทุกคนจะสัมพันธ์กับตัวหน้าจอนะช่างกิจจะกดนะครับอ่าหน้าจอเราก็จะเคลื่อนไปเรื่อยแบบนี้นะครับนี่คือตำแหน่งกดนะเดี๋ยวมาดูจอดิจิตอลที่บ่งบอกข้อมูลตัวรถด้านล่างว่ามีอะไรนะครับ โอ ดี โอ คือกิโลสะสมนะครับทุกคนกิโลสะสมนะกดมาอีกหนึ่งทริป ตัวนี้ จะบ่งบอกว่า อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะหนึ่งลิตรเราวิ่งได้กี่กิโล และก็หนึ่งร้อยกิโลเราวิ่งได้กี่ลิตรนะก็จะมีทริปหนึ่งทริปสองนะครับแล้วก็จะมีตัวปริมาณแบตเตอรี่นะตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ สิบสองจุดแปด โวลต์นะครับกดอีกหนึ่งครั้งตัวนี้เป็นทริปการเปลี่ยนน้ำมันนะสังเกตได้ว่าเรากดทริปนี้ตัว oil จะขึ้นไฟโชว์แบบนี้ อ่าหมายถึงว่ากิโลตัวนี้เขาจะตั้งสะสมไว้ประมาณอ่าหรือว่าไม่ประมาณหรอกอยู่ที่ ห้าพัน กิโล ถ้าที่ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตัวนี้ครบ ห้าพัน กิโล oil ตัวนี้เขาก็จะกระพริบเพื่อเตือนให้เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับก็อีกหนึ่งครั้งตัวนี้ก็เป็นทริปเปลี่ยนสายพานนะ สองหมื่นห้าพัน กิโลถ้าทริปตัวนี้ถึง สองหมื่นห้าพัน กิโลตัวไฟสัญญาณเปลี่ยนสายพานเขาก็จะกระพริบนะครับกดอีกหนึ่งครั้งก็จะกลับมายังหน้าที่เป็น โอ ดี โอ กิโลหลักของเรานะครับหน้าจอหลักๆแล้วก็ไม่มีอะไรยากนะตัวนี้สามารถอ่านในทางคู่มือได้นะคู่มือที่ให้ไปกับตัวรถมีบอกนะครับว่าแต่ละสัญญาณแต่ละมาตรวัดเนี่ยบ่งบอกอะไรบ้างเราสามารถดูได้จากสมุดคู่มือนะครับ ดูตัวหน้าจอแล้วจะพามาดูเจ้าตัวแฮนด์ของเขาบ้างว่ามีอะไรบ้างนะด้านขวามือจะมีปุ่มตัวบนเลย คือปุ่ม Stop and Start System นะเราจะ off จะ on ก็ได้นะตัวนี้สามารถเลือกได้ถัดลงมาอีกตรงกลางจะเป็นปุ่มสัญญาณไฟฉุกเฉินนะถ้าเราเปิดไฟฉุกเฉินก็จะทำงานนะครับแต่ไฟเลี้ยวจะไม่สามารถทำงานได้นะครับถ้าเราเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินนะ ล่างสุดเป็นตำแหน่งสตาร์ทนะครับมีระบบสตาร์ทมือด้วยระบบไฟฟ้าเท่านั้นนะไม่มีสตาร์ทเท้าให้นะครับด้านซ้ายมือจะเป็นปุ่มเมนูจะอยู่ด้านบนตรงนี้ด้านหน้าตรงนี้นะเราสามารถกดนะเป็นปุ่มเมนูนะครับแล้วก็จะมีปุ่มสัญญาณไฟสูงไฟต่ำนะครับสัญญาณไฟเลี้ยวแล้วก็สัญญาณแตรจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับปุ่มก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคนก็เอาพื้นฐานทั่วไปนะครับ ตัวกุญแจเป็นกุญแจ Key Smart System นะ เอ็น แม็กซ์ ให้เป็นกุญแจ Key Smart ทั้งหมดนะครับตำแหน่งเปิดเบาะ ตำแหน่ง off ก็จะอยู่ตำแหน่งตรงนะสังเกตว่าจะมีขีดด้านบนนะตัวนี้คือตำแหน่ง off นะบิดไปทางด้านขวาหนึ่งล็อกตัวนี้เป็นตำแหน่งเปิด ฝาถังน้ำมันแล้วก็เปิดเบาะนะครับบิดไปอีกหนึ่งล็อกสัญญาณไฟหน้าจอขึ้นตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งสตาร์ทนะครับด้านหน้ายังมีเก๊ะให้นะทุกคนฝั่งทางด้านด้านหน้าขวามือมีเก๊ะให้แต่ไม่สามารถล็อกได้นะครับสามารถใส่โทรศัพท์ใส่สิ่งของได้นะครับส่วนทางด้านซ้ายมือก็จะมีช่องเก็บของให้เล็กๆนะครับแล้วก็จะมีจุดเชื่อมต่อสัญญาณไฟนะครับสิบสองโวลต์นะสามารถเชื่อมต่อชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับนี่คือส่วนของด้านหน้าของเขานะครับสำหรับ เอ็น แม็กซ์ นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูตัวสัญญาณไฟนะเดี๋ยวสังเกตสตาร์ทเครื่องก่อน ปึ๊บ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่อง smart motor นะทุกคนจะไม่มีตัวไดสตาร์ทนะเป็นตัวระบบการเหนี่ยวนำด้วยขดลวดแม่เหล็กนะสตาร์ทรวดเร็วแล้วก็เงียบมากนะ เอ็น แม็กซ์ นะจะไม่มีเจ้าตัวเสียงไดสตาร์ทไม่ต้องอ่าจะไม่ได้ยินเสียงไดสตาร์ทดังนะทุกคนตัวนี้กดปุ๊บจะสตาร์ทปั๊บให้ความเงียบมากนะครับนี่คือด้านท้ายของเขาสำหรับตัวไฟท้ายนะไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี นะครับไฟท้ายไฟหน้าไฟเบรกไฟดีจะเป็น แอล อี ดี นะตัวนี้จะเป็นไฟหรี่ตัดออกมานะตัวนี้เป็นไฟท้ายของเขาซ้ายขวาตรงข้างจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับนี่คือด้านท้ายนะมองไกลๆจะเป็นแบบนี้นะทุกคนสวยงามมาก ส่วนด้านหน้า ก็จะเป็น แอล อี ดี เหมือนกันนะทุกคนสวยงามมากกลางคืนยิ่งสวยนะตัวนี้เป็นตำแหน่งไฟต่ำนะครับเดี๋ยวช่างกิจจะเปิดไฟสูงให้ดูด้านล่างนะครับ ปึ๊บ เปิดไฟสูงเรียบร้อยนี่คือตำแหน่งไฟสูงนะ สวยงามมากไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านล่างนะพักเท้าตัวบนคนขับนะไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างจะเป็นแบบหลอดไส้อยู่นะครับเดี๋ยวช่างกิจจะเปิดตัวสัญญาณไฟฉุกเฉินให้ดูนะครับ เนี่ยถ้าเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินเขาก็จะกระพริบแบบนี้นะทุกคนอ่า เอ็น แม็กซ์ มีสัญญาณไฟฉุกเฉินนะตัวนี้สวยงามมากเดี๋ยวไปดูด้านท้ายว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เนี่ยถ้าเราเปิดตัวไฟฉุกเฉินไฟเลี้ยวจะไม่สามารถทำงานได้นะครับเขาจะกระพริบแบบนี้นะส่วนด้านล่างตัวนี้ก็เป็นไฟส่องป้ายทะเบียนนะครับสวยงามมาก โอ้เครื่อง แน่นๆเลยนะทุกคนเป็นเครื่องหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี วี วี เอ นะสุดยอดมากคันนี้เป็นตัว standard สีเทานะครับ เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย รวมทะเบียนพรบหมวกกันน็อกเสื้อแจ็คเก็ตนะครับคันนี้จัดส่งให้ลูกค้าจังหวัดภูเก็ตนะครับถือว่าเดินทางไกลนะขอบคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ให้ช่างกิจทำการจัดส่งรถให้นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับรถของทางยามาฮ่าทุกรุ่นนะครับสามารถติดต่อสอบถามไปที่บริษัทกิจเจริญไทยบนทุกสาขานะครับหรือจะให้กิจทำการจัดส่งให้ทางไปรษณีย์ทั่วประเทศสามารถแอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับมีบริการจัดส่งให้ทุกคนทั่วประเทศนะครับสำหรับรถของทางยามาฮ่าทุกรุ่นนะครับเอาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ